สำหรับหมายเลข10ครับแต่เอาโดนตัดมาฟาวขอโทษกันไป รอนกหวีดครับ บัตรกันสวนคนละตุ๊บคนละตับครับ มิราเคิลทีครับอ้อมน้อยทีครับโอ้โห
หาลูกๆนะครับนกหวีดไม่ดังอย่าไปหยุดเล่นนะฮะเล่นไปก่อนนะครับ
เขี่ยไว้ได้ครับมา เลนที่2นี่โรงเรียนหลวงพ่อน้อยนี่โหมาดีครับ สู้มิราเคิลได้สูสีครับเอาแล้วได้สวนครับแทงมาแต่อยู่ที่51แหมตัวสุดท้ายของมิราเคิลนี่ยืนได้ดีครับ ผ่านยากครับโอ้โหแหวกสองแหวกสอง แหวกโอ้โหแหวกสวยครับจังหวะนี้ไปครับของหลุดด้วยมายังไม่หลุดครับยังมีตัวสุดท้ายสกรีนอยู่ที่หมายเลข13ครับ ช่วยกันดีครับมิราเคิลทั้งคู่เลยทั้งสองทีมเลยถือว่าช่วยกันดีนะ โอ้สองทีมนี่ ชุดหลังนี่